เอาละครับ คราวนี้ก็มาถึงข้อที่ ยี่สิบ เป็นข้อที่สอง ผ่านไปแล้วสำหรับข้อที่ สิบเก้า นะ โอเค เรามาเก็บกันดูนะว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะ ข้อที่ ยี่สิบ นะครับเขาบอกว่าข้อมูลแสดงลักษณะทางพันธุกรรม คำว่าลักษณะทางพันธุกรรมคือลักษณะที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เรารู้อยู่แล้วนะครับ ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเลย หรือลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะก็คือรูปร่างที่ถ่ายทอดทางสารพันธุกรรม ของบุคคลในครอบครัวเป็นดังนี้ บอกแล้วจริงๆแล้วอ่านคำถามเลย จากข้อมูลในตารางครับ ลูกได้รับลักษณะถ่ายทอดทางพันธุกรรม ส่วนใหญ่มาจากใคร คือลักษณะของลูกมาจากใคร นะครับ ซึ่งข้อมูลในตารางนี้เป็นข้อมูลตารางแสดงลักษณะบุคคลในครอบครัวนี้ ลูกคือใครครับ ลูกเนี่ย นี่ไง ลักษณะของลูก คล้ายใครมากที่สุด เพราะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ วิธีการเจอโจทย์แบบนี้ง่ายมากเลยนะครับ เอาเราก็ลอง stop ดูนะครับ ลอง stop ดู เสร็จปุ๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวมาเปิดดูเฉลย เอาครูเริ่มเฉลยเลยนะครับ เอาเฉลยครับ ลูกเรียบครับ เก็บไว้เลยครับ ติ๊กไว้เลย เรียบมีครับ สองครับ สองครับ คำว่ามีครับ ลักษณะรักยิ้ม เก็บไว้ครับ ขีด ขีดครับ อ่า สามครับ ตาชั้นเดียว ขีดชั้นเดียวไว้ครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว คราวนี้คำถามคือ อะไรที่ตรงกับลูกมากที่สุด หรือลูกตรงกับใครมากที่สุด พ่อไม่ใช่ละ เพราะพ่อมีแค่กี่อย่างครับ พ่อมีแค่หนึ่ง แต่แม่มีอะไรครับ แม่มีสอง ปู่มีอะไรครับ ปู่มีหนึ่งที่เหมือนกัน ย่าก็มีหนึ่งที่เหมือนกัน ตาก็มีหนึ่งที่เหมือนกัน ยายมีสองที่เหมือนกัน แสดงว่าคำตอบข้อนี้ครับ ลูกจะได้ลักษณะพันธุกรรมของแม่แล้วก็ของยายมา มากที่สุด หาแม่ยายให้เจอ เจอนะครับ ข้อที่สาม ข้อนี้เรียบร้อยครับ สามคะแนนต้องได้ เน็ตๆนะ ไม่ยากเลย แค่จับความสัมพันธ์กันแบบนี้เอง จบครับสำหรับข้อที่ยี่สิบ